สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้เจ๊แคทจะพามาดูเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ค่ะ กับโคกหนองนา บ่อที่สอง ของการทำงานของเขาวันที่สองค่ะ วันนี้ เจ๊แคทเอาน้ำมันมาส่งลูกน้องเนาะ เอาน้ำมันมาส่งเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ค่ะ วันนี้เอาน้ำมันมาส่ง เป็นวันที่สองของการทำงาน ขุดโคกหนองนาโมเดลแปลงที่สองนะคะ ก็ ไม่มีอะไรเยอะ น้ำก็ไม่ แตก น่าจะประมาณพรุ่งนี้น่าจะเก็บงานได้ค่ะ พรุ่งนี้ จานนก บ่อแรกเป็น อ๋อ พรุ่งนี้น่าจะเก็บได้ค่ะ เหลือเหลือไม่เยอะค่ะ แปลงหนึ่งไร่ค่ะ ตัวสระใหญ่เรียบร้อยแล้ว ไส้ไก่ก็โอเค เรามาเก็บบ่อเล็ก ก็มีเท่านี้ พรุ่งนี้น่าจะ โอเค ลังล้วงไป เดี๋ยวเรามาดูผลงาน จานนบหน่อยเนาะ ก็ถือว่า โอเคนะคะ สองวัน เก็บบ่อใหญ่กับไส้ไก่ ได้ ก็จะเป็น บ่อเล็กสุดท้าย น้ำออกใสเลย โอเคเลยเนาะ ใช้ได้อยู่ ก็มีน้ำซึมๆบ้าง แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ ยังทำงานได้ บางวันจะมีน้ำซึมๆหน่อย ค่ะ เขาก็ทำได้ตาม สเต็ปเนาะ สามวัน กับโคกน้ำนาแปลงหนึ่งไร่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ฝีมือใช้ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เราจะบินโดรนให้ดูภาพมุมสูง อันนี้เรามาดูการทำงานของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก่อนนะคะ ถือว่าผ่านอยู่เนาะประสบการณ์เขา ขุดมานานแต่ว่าโคกหนองนาก็คือเป็นแปลงที่สองของจารย์นพที่ขุดนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปค่ะฝากกดติดตามช่องเจ๊แคทสั่งลุยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ